พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะที่ความเคลื่อนไหวของผู้ที่ทำธุรกิจด้านถ่านหินกันหน่อยนะคะ
ครับ
ล่าสุด Asia Green Energy หรือ AGE ค่ะซึ่งเขาก็ทำธุรกิจหลักๆเป็นผู้จำหน่ายถ่านหินบิทูมินัสหรือว่าถ่านหินสะอาดแล้วก็ให้บริการด้านโลจิสติกแบบครบวงจรเปิดเผยผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งออกมาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องซึ่งบริษัทก็บอกว่าเขาเตรียมรุกขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศค่ะเพื่อทำให้ยอดที่เขาตั้งเป้าจะขายถ่านหินได้ที่ 5.2 ล้านตันเป็นไปได้ตามเป้าหมายคุณพนมควรสถาพรประธานกรรมการบริหาร Asia Green Energy หรือ AGE บอกว่าผลการดำเนินงานไตรมาสแรกที่ผ่านมานะคะดูรายได้จากการขายและบริการก่อนอยู่ที่ 4,501.2 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 21.2 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาขณะที่กำไรสุทธิออกมาอยู่ที่ 296.4 ล้านบาทลดลงร้อยละ 5.8 ค่ะภาพรวมถือว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องจากปริมาณการขายถ่านหินนะคะที่เขาก็ขยายตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศส่งผลทำให้ณสิ้นไตรมาสหนึ่งของปีนี้ถ้าดูปริมาณการขายอยู่ที่ระดับ 1,60,000 ตันแบ่งเป็นการขายถ่านหินที่ต่างประเทศ 20,000 ตันแล้วก็การขายถ่านหินในประเทศ 1 ล้านกับอีก 40,000 ตันขณะที่รายได้สุทธิจากธุรกิจให้บริการโลจิสติกอยู่ที่ 598 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 35.2 แบ่งเป็นรายได้จากการให้บริการกับกลุ่มบริษัทในเครือ AGE จำนวน 431 ล้านบาทรายได้จากการให้บริการกับกลุ่มลูกค้าภายนอกรวมรายได้จากการขายน้ำมันสินค้าเกษตรอยู่ที่ 167 ล้านบาทประธานกรรมการบริหาร AGE บอกนะคะว่าแนวโน้มไตรมาส 2 บริษัทยังเดินหน้าขยายตลาดแบบเชิงรุกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศในกลุ่มธุรกิจการจำหน่ายถ่านหินพร้อมทั้งจับตาตัวเลขการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยตั้งเป้าปริมาณการขายถ่านหินสำหรับปีนี้เอาไว้ที่ 5.2 ล้านตันรายได้รวม 23,400 ล้านบาท ซึ่งการเติบโตก็จะมาจากแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจในเรื่องของการขยายตลาดนะคะทั้งในธุรกิจถ่านหินแล้วก็ธุรกิจโลจิสติกด้วย มาดูรายละเอียดด้านธุรกิจโลจิสติกของเขาหน่อยค่ะขณะนี้ก็มีการสั่งซื้อรถบรรทุกเพิ่มขึ้นอีก 52 พ่วงนะคะซึ่งก็ทยอยรับมอบมาแล้วในช่วงต้นปี 2566 จำนวน 22 พ่วงเพื่อรองรับงานให้บริการขนส่งโลจิสติกมีแผนการลงทุนขยายพื้นที่คลังจัดเก็บสินค้าอีกมูลค่า 50 ล้านบาทมีการลงทุนในระบบบริหารจัดการ IT มูลค่า 10 ล้านบาทเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านโลจิสติกขณะที่ธุรกิจ leasing ภายใต้โครงการเถ้าแก่น้อยปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกให้กับพนักงานขับรถที่มีผลงานดีของบริษัทล่าสุดปล่อยสินเชื่อในเฟสที่ 2 ไปแล้วค่ะปีนี้ตั้งเป้าการปล่อยสินเชื่อรถบรรทุกเช่าซื้อเอาไว้ที่ 500 ล้านบาทด้วยกันค่ะขณะที่ราคาหุ้นของ Asia Green Energy นะคะเช้านี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงเทียบจากราคาปิดล่าสุดของเขา 2.94 บาทค่ะ